สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ พบเจอผมมหาแหม่งนะครับผมวันนี้มีเรื่องมาแชร์เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมกับปัญหาท้องไร่ท้องนา หรือแม้แต่ เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับท้องไร่ท้องนานะครับผมก็วันนี้ นะฮะมากับหนึ่งประเด็นในท้องไร่ท้องนาที่หลาย ๆ คนและหลายท่านนะครับผมอาจจะยังทำความเข้าใจ ยังไม่ถ่องแท้นะครับผมนั่นก็คือในเรื่องราวของ การใช้สาร ในท้องไร่ท้องนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ยาคุมยาฆ่าเชื้อรา ยาเพลี้ยยาโรคยาหนอนต่างๆนะครับ ประเด็นก็คือตอนนี้นะครับผม เทคโนโลยีการฉีดพ่นสารมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมนอกจากจะใช้เป้สะพายหลังหรือใช้คนฉีดแล้วนะครับ ผมก็จะมีทั้งเรื่องราวของใช้รถฉีดพ่น ใช้โดรนฉีดพ่นนะครับ ซึ่งอนาคตต่อไปก็เราไม่รู้นะครับผมว่าจะเจออะไรบ้างนะครับ ผมแต่ทีนี้นะครับผมการฉีดพ่นสารนะครับ ผมก็มี คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมถามนะว่า อัตราสารที่ใช้ถูกต้องควรเป็นยังไงนะครับ ผมก็วันนี้เลยหยิบยกประเด็นนี้นะครับ ผมก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ดีมากนะครับ ผมเพราะว่าผมก็ลืมนึกถึงไปเลยนะผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญค่อนข้างมาก นะครับ ผมโดยทั่วไปแล้วนะครับ ผม สารฉีดทั้งหนอนทั้งแมลงทั้งยาคุมยาฆ่าต่างๆนะครับ ผมจะแนะนำ อัตรานะครับ ผมก็คือเราให้คงอัตราการฉีดที่อัตราต่อไร่นะครับ ให้ยึดที่ไร่นะครับ ผมอย่าไปยึดที่อัตราน้ำนะครับ สมมุติว่านะครับผมเราซื้อยามา 1 ขวด 1 ลิตรนะครับ ผมข้างขวดหรือสลากนะครับ ผมเขียนว่า แนะนำการฉีดพ่นที่ 30 ซีซี ต่อ น้ำ 20 ลิตร ยังไม่จบนะครับ ท้ายเขาเขียนบอกว่า 1 ลิตรใช้น้ำ1ไร่ใช้น้ำ60 ลิตร แสดงว่า เราใช้สารควรใส่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาบอกว่าอัตรา 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร แต่ 1 ไร่ให้ฉีด 60 ลิตรนะครับ แสดงว่าอัตรายาที่เราควรใส่ก็คือไม่ต่ำกว่า 90 ซีซี นึกออกไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่า 1 ไร่นะครับผม 1 ไร่เนาะให้ฉีด 3 เป้หรือ 3 หรือ 60 ลิตร แต่ว่าแต่ละเป้นะครับผมเขาให้ใส่ไป 30 ก็แสดงว่า 1 ไร่นั้นนะครับผมเราควรใส่ยาไปทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ 90 ซีซีนะครับ นะฮะทีนี้ก็เรื่องราวเดียวกันนะครับผม ถ้าสมมติว่ามันไม่ใช่เป็นเป้แล้วนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เป็นเป้ เราใช้ที่โดรนนะครับผมโดรนนี่ส่วนใหญ่จะใช้น้ำน้อยเนาะนะครับผม5ถึง6ลิตรต่อไร่นะครับ ทีนี้จะ5จะ6ลิตรต่อไร่ก็ช่างนะครับผมแต่เรายึดมั่นว่าเราจะใช้ยาที่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่านาเราเนี่ยทั้งหมด 10 ไร่นะครับ เราควรใช้ยาตามอัตรา 10 ไร่นะฮะถ้าบอกว่า 1 ขวดใช้ 5 ไร่ เราก็ควรซื้อยามาทั้งหมด 2 ขวดนึกออกไหมครับ นะฮะแต่ว่าน้ำที่โดรนฉีดอาจจะใช้แค่ทั้งหมด 10 ลิตร ถามว่าน้อยไหมน้อยครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็คือโดรนนะครับผมก็คำนวณมาแล้วว่าน้ำนะผมใช้ปริมาณเท่านี้ก็คือมีความทั่วถึงอย่างแน่นอนนะครับเราไม่ต้องไปกังวลว่าอันนี้จะไม่ทั่วอันนี้จะเกินไปอันนี้อัตรายาจะเข้มข้นเกินไปไม่มีทางเป็นอย่างนั้นครับบอกได้เลยครับว่าไม่มีทางเป็นอย่างนั้น หรือแม้แต่รถฉีดนะครับรถฉีดส่วนใหญ่แล้วจะเป็นถัง300ลิตรเนาะนะครับผมถัง300ลิตรเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับผมรถนะโดยส่วนใหญ่จะฉีดอยู่ที่ประมาณ8ไร่ นะครับผม8ถึง10ไร่ก็ได้นะฮะแต่จะถึง10ไร่ได้ยังไงก็คือเขาก็จะ หลีหัวหรือขับไวขึ้นนะครับผมถ้าถึง10ไร่นะแต่โดยส่วนใหญ่จะฉีดที่8ไร่ นะฮะในอัตราที่น้ำ300ลิตรนะครับเห็นไหมครับว่า คือรถกับโดรนเนี่ยต่างกันเลยนะครับผมโดรนนี่ใช้แค่10ลิตรเต็มที่นะครับผมแต่ถ้าเป็นรถนะครับผมใช้ตั้ง300ลิตรนะครับผมมันจะต่างกันมากนะครับผมแต่ถามว่ายาใส่เท่าเดิมไหมใส่เท่าเดิมครับ ยาเราก็ใส่แค่2ขวดเท่าเดิมนะครับผมในอัตราที่8ถึง10ไร่ นะเห็นไหมครับว่ามันจะไม่ตายตัวถ้าสมมติเป็นคนนะครับคนนี่ก็ยิ่งตอบยากนะครับผมถัง200ลิตรหนึ่งนะผมบางที่นะผมฉีดที่5ไร่ นะครับผมบางที่ฉีด8ไร่9ไร่ นะทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าการฉีดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับถ้าฉีดบอกว่าถังเนี่ยถัง200ลิตรเนี่ยฉีดก็คือตกอยู่ที่ประมาณ5ไร่ นะฮะถ้าตกอยู่ประมาณ5ไร่เราใส่ยาเท่าไหร่ก็ใส่ยาขวดเดียวนะครับผมถ้าในนา10ไร่เนาะนะครับอีกถังหนึ่งเราก็ไปใส่อีกขวดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าบางคนนะครับผมฉีดไร่หนึ่งสองเป้ แต่บางคนฉีดไร่หนึ่งเป้เดียวจบเลยนะครับ เนาะทีนี้ดังนั้นให้เรายึดการใช้สารที่อัตราสารที่แนะนำนะครับถ้าเขาบอกว่าขวดนี้ใช้ได้5ไร่เนี่ยเราทำยังไงก็ได้ครับผมให้ยาตกอยู่ที่ประมาณ5ไร่ อย่าให้เกินกว่านั้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยปัญหาจะตามมาอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการคุมไม่อยู่บ้างการดื้อต่อสารที่ใช้บ้างนะครับผมซึ่งมันก็เป็นปัญหานะครับผม วันนี้เลยหยิบยกมาใช้เนาะนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจประเด็นเนาะครับผมก็เดี๋ยวสอบถามกันเข้ามาดีกว่าเนาะผมจะได้ทราบปัญหาด้วยนะครับว่าเข้าใจตรงกันแบบไหนหรือไม่เข้าใจตรงกันแบบไหนบ้างนะครับผมจะได้เอามา พูดคุยบอกเล่าดีกว่านะครับผมเอาง่ายๆว่าวันนี้สรุปก็คือใจความสำคัญก็คืออัตราการใช้สารนะครับผมให้ยึดที่อัตราสารต่อไร่ นะครับถ้าเขาแนะนำ5ไร่ก็ใช้แค่5ไร่ นะครับถ้าเขาแนะนำ10ไร่ก็ใช้10ไร่นะครับผมส่วนน้ำจะใช้มากใช้น้อยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์การฉีดพ่นนั้นๆ เนาะนะครับผมก็เลยวันนี้หยิบยกมาเป็นประเด็นบอกเล่านะครับผมก็ต้องขอบคุณ คุณพี่ สุเมธเนาะนะผมถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะครับผมที่มา คอมเมนต์บอกเล่านะครับผมก็เป็นประเด็นซึ่งเป็นความรู้ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับผมก็วันนี้หยิบยกมาพูดคุยกันนะฮะท่านใดที่มีปัญหาสงสัยเนาะนะครับผมก็พูดคุยสอบถามคอมเมนต์กันเข้ามาได้ หรือส่งภาพนะครับผมส่งรูปถ่ายที่มันเป็นปัญหาต่างๆนะครับผมเข้ามาพูดมาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่ Line ID SBM26 นะครับผมก็วันนี้ผมเองมหาแหม่งก็คงจะฝากลาไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวดีๆยังไงประเด็นดีๆยังไงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่าน ได้นำไปทดลองใช้ทดลองเอาไปปรับใช้ในท้องไร่ท้องนาอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ผมลาไปกับข้าวกข41นะครับผมอายุ 45 วันนะครับผมเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตด้วยนะครับผมยังไงก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ